และผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยน่าสนใจมาก
ขวดนะครับผม ครับขออนุญาตประชา
มาฟังหน้าปัดนี้ค่ะ
เชิญตรงเวทีครับ
พิการทางสติปัญญาไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ ชุดนะคะชื่อชุดว่าระบำดอกบัว
เป็นหนึ่งเดียวเพื่อพลิกฟื้นและบรรลุเป้าหมาย
น้องพร้อมแล้วนะคะขอเชิญผู้มีเกียรติทุก
เครือข่ายคนพิการและคนพิการจังหวัดสุพรรณบุรีคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างมอบทุนการศึกษาโดยกลุ่มบริษัทหลักเมืองในบัตรประจำตัวคนคนพิการแล้วจำนวน สองหมื่น ของคนพิการในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลสถานการณ์ในเรื่องของผู้สูงอายุ วันคนพิการสากลพิการรวมถึงนิทรรศการวิชาการและผลิตภัณฑ์ผลการรวมทั้งมอบทุนการศึกษาก่อนที่มีการดำเนินงานด้านการส่งเสริมไปขอขอบคุณครับ
ท่าน รองปลัดครับต้องบอกว่าสวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อ เดือนโอ้เดือนธันวาคมเดือนแห่งความสุขนะครับแล้วก็เป็นเดือนแห่ง การให้ของขวัญ เรียนได้เท่านี้แหละครับภาษามือนะครับ ที่พยายามจะเรียน ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะ เด่นอยากจะเท่อะไรแต่ อยากจะเข้าใจครับ ว่าการเป็นคนพิการ การที่ ไม่ได้ยินอะไร การที่สื่อสารกับคนอื่นไม่ได้ การที่ไปไหนมาไหนแล้วมันไม่สะดวกเดินทางในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปิดตาตัวเอง เดินข้ามถนน เดินในกรุงเทพมหานครก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนคนพิการ การ อย่างน้อยเมื่อสักครู่ก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าคนพิการ เขาอยู่ข้ามเต็นท์กันเนี่ย เขาก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะไม่มีใครเข้าใจผมสักคนเดียว การที่ทำให้เข้าใจถึง ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำงานเพื่อต่อทางจังหวัดทางสมาคมทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบริษัทหลักเมืองนะครับและผู้แทนองค์กรภาคเอกชนหลายภาคมาร่วมกันครับทำกิจกรรมดีๆเนื่องในวันคนพิการสากลในวันนี้
และนี่คือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ทุกด้านด้วยกันนะคะ
คมหอมมานพครับ
ค่ะขอเชิญทั้งสี่ท่านที่รับรางวัลเมื่อสักค่ะ ความขอบคุณนะคะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยี่สิบห้าท่านนะคะขอเชิญขอเชิญช่วยเหลือสุนัขนะคะก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่ง สนับสนุนแก่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาเป็นผู้แทนในการมอบเงินสนับสนุนพร้อมด้วยท่านผู้ นะคะเอาขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะขอบมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรอนะคะขอบคุณแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่อยู่ไหน ค่ะ มองกล้องนะคะ
น้องเจดี
ค่ะ
แล้วน้องเจก็ไปกระทรวง
รางวัลนะคะ ท่านรัฐมนตรีนะคะ ค่ะสิบห้าบาทนะคะส่วนผักผักคนไหนเป็นผู้วาดคะเนี่ย
เป็นเจ้าของ
เจ้าของ